ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือพุตะเคียนนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี เรากำลังจะ ต่อเรือเพื่อไปยังที่พักที่เราจะไปพักกันวันนี้ค่ะ ชื่อที่พักว่า
River Kwai Resotel
River Kwai Resotel นะคะ นี่ อยู่ตรงนี้ นี่เป็นแผนที่นะคะ เดี๋ยวนั่งรอเรือแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวบีมจะพา ทุกๆคนไปดูที่ River Kwai Resotel กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่นั่น สวยไหมคะที่นั่น
แน่นอนครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
โอ้ยได้ข่าวว่ามันเป็นสไตล์บาหลีด้วยอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวรอเรือก่อนนะคะ
แต่ตีเป็นอัปเกรด
กำลังเช็คอินเข้าที่พักอยู่นะคะ
ก็เลยอยาก มันต่างกันยังไงแค่นั้นเอง
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราจะเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นบริเวณโดยรอบกันนะ มี welcome drink ด้วย นี่ถึงที่พักของเราแล้วค่ะ วันนี้พักกันที่ห้อง 206 นะคะ เป็นห้องดีลักซ์ ให้ นี่วิวหน้าห้อง เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันนะคะ ว้าว อันนี้ก็จะเป็นระเบียงเมื่อกี้นะคะ มองออกไป เป็นกระจก อันนั้นคุณอรรถพลนะคะกำลังชมวิวอยู่ และนี่นะคะก็คือเตียงนอน แล้วก็จะมีที่นั่งเห็นวิวด้านหลังนะคะ วิวสวน นี่ โอ้ย บาหลีได้อีกอ่ะ ไปดูห้องน้ำกันค่ะ ว่าห้องน้ำจะเป็นยังไงนะ ไอ้ห้องน้ำ ด้านนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ อ๋อ เขาจะแบ่งห้องกันนะคะแบ่งห้องอาบน้ำ อ๋อ ห้องน้ำกว้างขวาง โอเคไหมคะพี่อาจ เยี่ยมเลย
ยอดอยู่แล้ว
ไป
ฝีมือการจองห้อง
การจองห้องของใคร
ของใครล่ะ
คุณอรรถพลเป็นคนจองห้องนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานั่งพักกันบริเวณนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ออกไป เดินเล่นข้างนอกกัน นี่บริเวณด้านในที่พักนะคะ เราจะสำรวจ บริเวณรอบๆกัน ดูป้ายดีๆนะคะ ไม่งั้นอาจจะหลงได้ ที่นี่ร่มรื่นมากเลยอ่ะ ต้นไม้เยอะมาก อยากเราถ่ายตรงนี้ไหม เดี๋ยวเดินดูก่อน อันนี้คือตรง reception ตรงที่เรากินข้าวเหรอ เฮ้ย อันนี้ก็สวย เดินเลี้ยวมานี่ก่อน เดินหาที่ถ่ายรูปค่ะ กว้างมาก ที่นี่ River Kwai Resotel
สระลึกเหมือนกันนะเนี่ย
อย่างกว้าง
สระลึก 1.8 เมตร
อู้ เราก็เล่นตรงตื้นๆสิ
ไม่รู้ว่าจะลึกเท่ากันไหม ยังไงที่มัน
นี่ อันนี้ก็จะเป็น สระ มรกตนะคะ แล้วก็เป็นที่ทานข้าว จะมาทานข้าวเช้าและข้าว ตอนเย็นกันที่นี่นะคะ นี่วิวมองออกไปก็จะติด ริมน้ำเลย นี่ก็คือท่าเรือที่เราขึ้นมาตอนเมื่อขามานะคะ เรากำลังจะไปตามหา โรงระบำมอญเพื่อที่จะถ่ายรูปกัน
ใช่เหรอ โรงระบำเหรอ
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นโรงระบำ
โรงระบำหรือโรงละครโรงระบำเหรอ
มอญอะ dance มอญ dance อะ มันเป็นโรงระบำมอญเก่า
บางจานเหรอ
ใช่
โรงบางจาน
เนี่ยเห็นไหมป้ายอะ
The Ghost House ก็ไปได้เหรอ
เนี่ย มอญ มอญ dance มาทางนี้
ไม่เห็นมีคนเล่นเลย
นี่อันนี้สระว่ายน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นที่สระนี้กัน บริเวณด้านในที่พักนะคะ ก็จะมี บ้านพักเป็นหลังๆเลย ลักษณะก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ
มีจริงอะไรด้วย
เอ๊ะตรงนี้ว่าจะมาถ่ายตอนเช้าอ่ะบึงตรงเนี้ยอยู่ใน เนี่ย ที่เซฟมา อยู่ใน reference นี่ เราต้องไปตรงโน้นตรง ระเบียงตรงนู้น นี่ เดี๋ยวตอนเช้าจะมาถ่ายจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็สวย จะเป็นบึง น่าจะมีเป็ด ลอยน้ำนะ
ไม่มี
เดินมาที่บึงแล้ว พี่อาจคะหันหน้ามาหน่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำพุใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ว่ามันเป็นบึงแล้วมีน้ำพุด้วยอ่ะ
ของที่พัก
มองกล้องเนี้ย ของที่พักเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะ อันนี้เดินสำรวจดูก่อน โอเคค่ะ
มันกว้างมาก
มันกว้างมากเลยอ่ะ เดินไปไม่ถูก
เดินไม่ดีหลงนะเนี่ย
ใช่ ต้องดูป้ายดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามาพักที่นี่
ห้องเยอะมาก
เมื่อกี้จะเดินไปถ่ายรูปตรงมอนแดนซ์อะ เป็นโรงระบำมอญเก่าอะ ยังต้องถาม reception เลย เราหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน อ๋อ มันต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะ ตรงด้านบนมันก็จะมีสระว่ายน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ โอเค เราเดินไปหาจุดถ่ายรูปกันก่อน
โอ้มีปลาด้วยนี่
มีด้วยเหรอ
นี่เนี่ย
เอ๊ะ มีปลาด้วย
น้ำมัน ไม่ใสน้ำขุ่น
นะ ถ้าน้ำมันใสนะ อันนี้มันเหมือนเป็นบ่อเขาขุดอะ แล้วตรงไอ้เนี่ยตรงเขื่อนมันเป็น
อืม
เหมือนเป็นยางสีดำๆเป็นผ้าใบสีดำๆ
ไม่ให้มันเซาะ
ไปเดินต่อ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวไปว่ายน้ำอีก โอเคค่ะ ไปเดินหามุมถ่ายรูปสวยๆก่อนนะคะ นี่ลงมาอยู่ที่ท่าเรือแล้วค่ะทุกคน พามาดูบรรยากาศตอนเช้า บริเวณท่าเรือนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวกันนะ นี่ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเรือนะคะ ท่าเรือหน้าที่พัก จะเป็นวิวตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวขากลับเราก็มาลงเรือตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปเอารถนะคะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ กับดอกลีลาวดี ที่นี่ดอกลีลาวดีเยอะมากอะ เอามาทัดหูถ่ายรูปสวยๆได้เลย ตอนนี้8โมงกว่า ตรงนี้ถ่ายรูปก็สวยนะคะ มันจะเป็นระเบียงริมแม่น้ำ ก็จะเห็น background เป็นภูเขา โอเคค่ะ เราไปรับประทานอาหารกันข้างบนนั้นนะคะ ไปค่ะ นี่คือบริเวณที่ทานอาหารตอนเช้านะคะ นี่มองวิวออกไปก็นี่วิวจากบนโซนอาหารห้องอาหารนะคะ อยู่ชั้น2 มองลงไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำทานเบรคฟาสต์ตอนเช้ากัน
อันนี้จัดเต็มครับ
อาหารเช้าของเราค่ะ นี่มีไข่ดาว ไข่ม้วน ไส้กรอก มีข้าวด้วย นี่ขอตัวไปกินอาหารเช้าก่อนนะคะทุกคน เอาละค่ะ ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้วเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมาพักที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็มาได้นะคะ ที่ River Kwai Resotel นะคะ แล้วเจอกันค่ะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Let's Go เที่ยวกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ